คลิปนี้เน้นหนังบ่เน้นข้าว ครับ มีต้นหอม มีผักอีตู่ มีผักชีลาวค่ะ หัวคือโปดีแท้ <laughs> ทั้งกินทั้งคืน บ่เว้าบ่ปากเด้ <laughs> บ่เว้าบ่ปาก อ้วน นี่ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายวันอังคารกับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอหนองพอก นอกเขตเทศบาล ทักทายแบบอายทวนๆ ควนหวยหวย ทักทายแบบสวดจูนพูน <laughs> อ่อมหนังใส่ผักขี้เหล็ก อ่อมผักขี้เหล็กใส่หนังค่ะ สดโกโก้ มีแฮงยังอยู่ แบบนี้ล่ะ เขาเอิ้นไม่สวยแต่แซ่บ สีสันอาจสิบ่สวยงาม แต่ว่าแซ่บเด้ เป็นยาพร้อม ผักขี้เหล็กไง ขี้เหล็กเป็นยาค่ะ ซื่อกับบ่ม่วนเนาะ ขี้เหล็กว่าซั่น สีกันเลยแหละ เอ้ย แต่ว่าแซ่บแล้วก็เป็นยาค่ะ สิกินก็กินเด้อ อย่าเว้าดู <laughs> มาก็มาทักทายซะละเด้อมื้อนี้ ฟ้าวกินกันนะติ จ้ำ สด คุย แจ่วบองปลาเช่าค่ะ ครับ คลิปนี้บ่เน้นข้าวแล้วค่ะ คลิปนี้เน้นหนัง บ่เน้นข้าว ครับ มีต้นหอม มีผักอีตู มีผักชีลาวค่ะ มีผักขี้เหล็ก หนัง คลิปนี้เน้นหนัง หนังไหม หนัง ในหนังหนึ่งแพ็ค มันก็สิมีอัน มันเป็นหนังควายใช่ไหมคะ ว่าอันนี้ดอกหอม หัวคือโปดีแท้ <laughs> ทั้งกินทั้งคืน หนัง มันเป็นหนังควายจี แล้วหนึ่งแพ็คมันก็สิมีงัวหนุ่ม อัน ควายหนุ่ม ควายแก่ ตุนพร้อมกัน บางชิ้นก็เปื่อย บางชิ้นก็เหนียว เอาละพี่น้อง หยาบหลายก็บ่ไหวเด้เนาะ ก็คายท่อนตัวมันบ่ หยาบ ภาษาอีสานหยาบ แปลว่า เวลาเคี้ยวอะไรล่ะ หยาบนี่คือเหนียว ค่ะ หยาบ ท่านน้ำ แม่ให้ลูก จะเป็นสุหยาบจุอึ่ง แปลบ่ออกคือกัน หยาบ แต่น้อยๆเจอดู ไอ้ ย่อสอ จะเป็นสุภาพกันหยาบ <laughs> คำหนึ่งคำ มีหลายความหมาย ค่ะ บ่แม่นหยาบธรรมดาเลย แต่มันสุหยาบสุอึ่ง <laughs> จักอีหยังอึ่ง ซุมื้อยังหาคำว่า อึ่งบ่ได้ จะแม่นสุหยาบสุอึ่ง <laughs> ซุมื้อ เวลาตุกตัก น้องสาวของเจ้ยค่ะ น้องสาวเจ้ยมีลูกสาวหนึ่งคน พี่สาวเจ้ยมีลูกสาวหนึ่งคน แล้วก็ลูกชายหนึ่งคน เจ้ยบ่มีลูก เวลาตุกตัก จ่มให้ลูกสาว คิดพ้อยามเจ้าของเป็นเด็กน้อยแหน่เด้อ สิบอกน้องสาว อู้ย ยุงมึงอะ มึงช่วงยุงไร บ่ตาย อย่ามากัดกูอีกมึง ว่างหันถือว่า ให้ใบเหลืองเตือน กัดอีกกูบ่ไว้ชีวิตมึงแท้ สิมา ขัดจังหวะยามคนกินข้าวแซ่บๆ เอาอิ่มได้บัด ทักทายหอมปากหอมคอเลย ค่ะ ขึ้นห้องละ ระแวงยุงสิมากัด